สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมาสอนอะไรนิดนึงเกี่ยวกับ อันโมเดลในโปรแกรม Mine-imator หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า RIG นั่นเอง ซึ่ง ถ้าเป็นตอนตอนตอนก่อนนะ ที่ประเทศต่างต่างชาติเขาก็นิยมนะ แต่ที่ไทยเพิ่งมานิยมทำกันเนี่ย ไม่มีอะไรจะมาสอนการ RIG ไป ไปไปอวดเพื่อนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบหมุนรอบอะไรอย่างนี้ อ่ะไปชมตัวอย่างกันเลย โอเค นี่ก็คือตัวอย่าง โมเดล RIG ของผมนะ อันหนึ่งอะก็คือผมทำไว้นานแล้วล่ะ ถ้าเคยเห็นในแอนิเมชันนะ ผมก็เอาไปอวดในแฟนเพจเรียบร้อย มันก็จะหมุนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้หมุนไปเรื่อยๆฮะ โดยโปรแกรมหลักๆที่ใช้สองอันนะ ก็คือ Mine-imator กับ ฮะ photoscape อะไรแหละ คล้ายๆ Photoshop นะ แต่มันไม่ใช่นะ คนละอันนะ อ่ะ มาเริ่มทำกันเลย โอเค หลังจากนั้นคุณก็เอาโมเดล RIG ของคุณที่คุณสร้างไว้เปิดออกมานะ ผมจะยกตัวอย่างสักอันนึงที่ผมทำนะ โอ้ทำไมเยอะจังเนี่ย เออ อย่างเช่น โอเค อันนี้ก็คือเป็นโมเดลดาบที่ผมทำนะ อันเก่า ก็ทำไว้นานแล้วแต่ยังไม่ใช้นะ ยังไม่เอาไปใช้ มันก็จะสวยนิดนึง หลังจากนั้นก็ ให้คุณ เอาเสกแคมรามาก็คือกล้องนั่นเอง ปกติแล้ว เราก็สามารถหันไปทางนู้นทางนี้ได้ กดคลิกเนี้ย เอาเมาส์มาชี้ที่กล้องด้านขวาแล้วกดคลิกขวาค้างก็จะสา สามารถควบคุมเมาส์ได้ นะควบควบคุมมุมกล้องได้อย่างอิสระนะ โอเค หลังจากนั้นให้คุณคลิกไปที่แคมราก่อนนะ แล้วไป ติ๊กถูกที่ R O T A T E อะไรเงี้ย ปึ๊บไป คุณก็จะเห็น อ่ะ ปิด ปิด เดี๋ยวปิดนี่ก่อน อันหนึ่ง ลากไปก่อน ปึ๊บ ตรงนี้แล้วก็ได้มองเห็นมุมกล้อง คุณก็จะเห็นว่า กล้องมันมันหันอย่างเงี้ยทำทำไมงงอะมันเป็นไรละมันคือเหมือนกับ มุมกล้องแบบ ให้หมุนรอบๆได้หรือทำเป็นอย่างอื่นได้เช่นแบบขึ้นลง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรอะแต่ผมก็ชอบใช้เอามาทำเป็น เหมือนกับเอาไว้โชว์โมเดล RIG ของผมอะ แนะนำว่าให้ พอเริ่มมาตรงนี้แนะนำให้ปรับเป็นศูนย์ก่อนนะก็ได้จำได้ เป็นศูนย์ให้หมดก่อน จากจากนั้นก็ ตรงนี้ก็คือขนาดมันนะ เอาขนาดขนาดใกล้ๆนิดนึง เอามาให้มันมองเห็นโมเดล RIG ของตัวเอง แล้วก็เลื่อนเข้าไปตรงจุดกึ่งกลางของ โมเดล RIG ของตัวเองอะต้องทำให้มันตรงๆนะ ตรง จะตรงไหมเนี่ย โอเค อันนี้ก็เลื่อนมานิดนึงก็ดี เลื่อนขึ้นมาหน่อย ไม่ต้องเอาต่ำมาก โอเค หลังจากนั้นก็ เอาให้มันตรงๆหน่อยแล้วกัน เอาพอดีกับกล้อง ดูตรงมุมเนี้ย มุมจอเล็กๆเนี้ย เอาเลื่อนมานิดนึง จะได้มองเห็นชัด โอเค แล้วก็มันไกลไป อืม เอาเข้าใกล้ๆหน่อย จะได้มองเห็นชัด ประมาณนี้ อ่า ได้แล้ว อ่ะ แล้วก็ดูก่อนว่ามันตรงเปล่า ผมวิธีดูอะให้ลองคลิกซ้ายค้างอะแล้วลองเลื่อนไปเลื่อนมาดูว่ามันอยู่จุดกึ่งกลางยัง อ่ะ ยังไม่อยู่นะ ผมขอเลื่อนนิดนิดนึงแล้วกัน อ่า ถ้าผมดูจากสายตาตอนนี้น่าจะอยู่แล้วนะนะ น่าจะตรงกลางแล้ว หลังจากนั้นก็คราวนี้เราจะมากำหนดแถว ไทม์ไลน์นะ ไทม์ไลน์ ให้ ผมแนะนำนะ ถ้าจะให้หมุน สามร้อยหกสิบ องศาแบบพอดีพอดีนะ ให้ไปอยู่ไทม์ไลน์ที่หนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อยพอดีพอดี โอเค แล้วก็คลิกคลิกที่ Camera นะ แถบ Camera แล้วก็คลิกทำให้มันมี อัน selection หนึ่งอัน หรือเปล่านะ เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็ตรงนี้นะ ให้เราทำการหมุนให้มันรอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เหมือนเดะเลย อ่ะ หรือไม่ก็พิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะ สามร้อยหกสิบ องศา นะ แล้วลอง preview ดู อ่ะ preview กดปุ๊บ นี่ ก็จะได้ตามนี้แล้ว หมุนตรงเดะทุกช็อต จนกระทั่งมันจะหยุดตรงที่หนึ่งร้อย อ่า แค่นี้เราก็จะได้ละ หลังจากนั้นให้คุณไปที่ หน้าเดสก์ท็อปตัวเอง ไปที่หน้าเดสก์ท็อปตัวเองก่อนนะ และกรุณาสร้างไฟล์แยกไว้นะ สร้างไฟล์แยกไว้ new file ผมแนะนำต้องแนะนำนะ สร้าง new file ไว้ อ่ะ ตั้งชื่อก่อนนะ เอ็ม หนึ่ง ซ้ำไหมเนี่ย ไม่ซ้ำ หลังจากนั้นให้คุณ ไปที่นี้ save video แล้วมันจะถามว่า save video ขนาดเท่าไหร่ เอา เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เหมือนเดิมนั่นแหละ ง่ายๆ frame rate ที่ สามสิบ ตรงนี้นะ ตรงนี้ เอ วี ไอ นี่ก็คือเป็นไฟล์ เอ วี ไอ เป็น เป็นไฟล์ดิบของวิดีโอครับ อันนี้ไม่ ตอนนี้แต่เราไม่ใช้นะ เราจะเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นั่นก็คือเป็นรูปภาพนั่นเอง แน่นอนว่าต้องได้เยอะแล้ว กดเซฟ แล้วก็มันบอกว่าจะเซฟที่ไหนนะ อ่า ตรงเดิมนะ ไอ้ตรงที่เราสร้างไว้ ที่ เอ็ม หนึ่ง Open โอเค เซฟชื่องานเอา ผมแนะนำให้ตั้งชื่อสั้นๆนะ มันจะได้จำยาก เพราะว่ามันจะ render ออกมาเป็นไฟล์แบบ อย่างเช่นถ้าผมตั้งเป็น P มันก็จะเป็น P หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงไปเรื่อยจนถึง หนึ่งร้อย ที่จริงน่าจะไม่หนึ่งร้อยนะ มันจะเลยกว่านั้น อ่ะ ผมตั้งเป็น K แล้วกัน อ่ะ ลองกดเซฟดู แล้วรอสักครู่หนึ่ง สักครู่นะ โอเค หลังจากนั้นก็รอมัน บันทึก ไฟล์ อัน พี เอ็น จี ให้ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพก่อนนะ ก็รอสักครู่หนึ่งประมาณ สาม นาทีฮะผมขอตัดไปก่อนแล้วกัน โอเค หลังจากนั้นพอเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมเซฟงานที่เรานั้นไว้ด้วยนะ เผื่อมันมีปัญหาก็ได้มานั่งแก้ได้ ออกที่ออกโปรแกรมไปเลยนะ แล้วเราก็มาดูที่ ไฟล์ของเรานะ ไฟล์ที่เราสาบันทึกไว้ ก็จะเห็นเนี่ยฮะ ตามที่ผม มันจะเขียนว่า เค หนึ่ง เรียงกันไปถึง เค หนึ่ง ร้อยสี่สิบเก้า นั่นเอง ซึ่งมันก็จะเรียงกันเป็นเป็นภาพอย่างเงี้ย โอ้โห ลายตามากอะ คราวนี้เราจะเอาภาพทั้งหมดนี้มารวมกันกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวแบบสามมิติอะไรอย่างงี้ เหมือน เหมือนแบบมันหมุน หมุนไปเรื่อยๆนะ อ่า เข้าไปที่โปรแกรม photoscape เออ ขอโทษนะ ลืมชื่อ รอมันรันนะ โอเค หลังจากนั้นก็ภาพเคลื่อนไหวอะ ตาม ไปที่ตรงนี้ภาพเคลื่อนไหว หลังจากนั้นมันเขาก็บอกว่าวางภาพมานี่ อ่า เราก็ไปที่โฟลเดอร์ของเราแล้ว ลากแล้ว คุมทั้งหมดแล้ว คุมทั้งหมดแล้ว อ่า ลากเอาให้หมด อ่ะ ยังไม่หมดนะ อยู่ข้างบนอีก ลากให้หมดแล้ว เอาให้หมดเลยอะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ภาพเนี่ย ลากใส่เข้าไป แล้วก็วางแล้ว อาจจะรอนานนิดนึง เพราะว่าภาพมันเยอะมาก โอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้ แล้วก็คุณก็จะเห็นว่าจะมีไฟล์รูปภาพเต็มไปหมดแล้ว ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ภาพนะ หรือ ห้าสิบ ไม่แน่ใจนะ มันก็จะเรียงกันนี้จนรวมกันจนครบรอบแบบวงกลมแล้ว รอบๆเลยนะ แล้วก็ ถ้าอยากให้ดีที่สุดนะ คือภาพ ภาพ ภาพเคลื่อนไหวนะ จะ ถ้าภาพยิ่งเล็ก มันจะยิ่งลื่นนะ ภาพจะยิ่งลื่น แนะนำว่าให้ลองมาปรับภาพแถวนี้ดูนะ ปรับขนาดดู คุณก็จะเห็นว่ามันจะหมุนแบบนี้ สามร้อยหกสิบ องศา แนะนำว่ารูปภาพทั้งหมดที่ทั้งหมดนี้นะ ให้ ให้มันวิ่งประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินะ จะดีที่สุด ไม่ อย่าเอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ ถึงภาพมันจะลื่น แต่ว่าพอเอาไปใส่ในเว็บมันมองไม่ทันนะ มันจะกระตุกมากเลยนะ เลยแนะนำเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอเค หลังจากนั้นให้เราคุณลองกำหนดขนาดแถวนี้ดูนะ ขนาดแถวนี้ดู ยิ่งขนาดเล็กยิ่งดี สมมุติ ดาบมันหมุนไปหมุนมาแล้วขอบข้างๆนี้มันเหมือนมันเกะกะใช่ไหม แนะนำว่าให้บีบแบบให้ขนาดพอดีที่สุด มันยิ่งเล็กภาพยิ่งเล็กจะยิ่งลื่นนะ จำไว้นะ ยิ่งเล็กยิ่งลื่น โอ้ยอันนี้มันโดนดาบนะไม่เอา นี่ โอเค ขนาดเท่านี้ผมว่าน่าจะเหมาะนะ แค่นี้น่าจะเหมาะนะฮะ พอสวยนั่นเองอะ ถ้าคิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วปรับขนาดอะไรเรียบร้อยเสร็จ ให้ไปบันทึกนะ อ่ะ กดหยุดก่อน อ่ะ บันทึกเลยตามสเต็ป ตั้งชื่อไฟล์นะ อย่าลืม mo หนึ่ง อ่า เซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยละ ปึ๊บ แล้วรอมันรวมไฟล์สักครู่หนึ่งนะ สักครู่หนึ่ง โอเค โอเค หลังจากนั้นพอเซฟเสร็จเขาจะบอกว่าไฟล์ขนาดเท่าไหร่ก็คือ สามจุดแปด เอ็ม บี ก็ไม่ใหญ่อะไรนัก กดโอเคไปเลย หลังจากนั้นก็คลิก X ออกเลยฮะไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก อ่า นี่ได้มาแล้ว ไฟล์รูปภาพเคลื่อนไหวนะ ที่เราจะเอาไปอวดเพื่อนนั่นเอง โอเค หลังจากที่เราได้รูปภาพแล้ว ผมแนะนำเว็บนี้แล้ว เว็บอัพอัพภาพ ผมก็อัพหลายรูปแล้วมันมีหลายภาพอยู่ อ่า เดี๋ยวผมส่งคลิปส่งลิงก์เว็บนี้ให้ไว้ใต้คลิปนะ สามารถล็อกอินผ่านทาง Facebook ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไร มา เสร็จแล้วก็กดที่อัพรูปภาพนะ กดไปเลย แล้วก็ไปบอกว่าอัพโหลดจากคอมพิวเตอร์ รอสักครู่หนึ่งอ่า เขาบอกว่าไฟล์อยู่ไหน ไฟล์ของเราอะอาหาครับ คู่ นี่กดอัพไปเลย แล้วก็มันจะขึ้นว่ามีไฟล์ GIF หนึ่งอันก็คือไฟล์รูปภาพเคลื่อนไหวนั่นเอง กด โอเค เริ่มเลย เริ่มอัปโหลด ทีนี้คุณก็รอมันอัพสักครู่หนึ่งอะอัดแล้วแต่เน็ตบ้านคุณว่าจะเร็วหรือช้า ก็ต้องรอหน่อยนะ โอเค พอเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็พออัปโหลดเสร็จเขาก็จะลากมาที่หน้าหน้าเว็บของเขาแล้วเนี่ยรูปภาพ ไอ จี ที่ผมอัพลงก็เสร็จสมบูรณ์ สามารถเอาไปใส่ในอินเทอร์เน็ตได้แล้ว ถ้าอาจจะกระตุกนิดนึงเพราะว่าถ่ายวิดีโอนะ มันถ้าถ้าไม่ถ่ายมันจะลื่นกว่านี้ โอเคอะแล้วคุณแล้วถามว่าเอาลิงก์จากไหนไปอวดนะเนี่ยด้านขวามือมีหมดนะ มีขนาดเต็มแบบขนาดแบบย่อๆเอามาดูอย่างนี้ก็ได้ เลือกได้หมดฝังในเว็บฝังนู่นนี่ได้ตามอะไรต้องการแล้ว ก็สามารถคัดลอกลิงก์เอาจากด้านขวานี้ได้แล้ว โอเคครับ ขอจบทริค เออไม่ <laughs> ทริคไปอวดเพื่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเค bye bye โอ้